กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าเนาะพากันมาเกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้ก็
เข่าก็เข่าสองสั้น
มากับป้านางน้องละตีแล้วก็ป้าแต่งคนเนาะมื้อนี้มาสี่คนเนาะโดย
เก่าเห็นแต่ตึก
มื้อมื้อวานนี่บ่ได้มาเนาะวานนี่ตีข้าวอยู่เตียงเนาะมาแต่มื้อซืนมื้อหนึ่งเนาะ มาเกี่ยวข้าวมื้อน่ะก็ยังบ่แล้วเนาะมื้อนี้ก็เลยพากันมาอีกเนาะ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เนาะเพราะว่าข้าวก็ ยังคือเก่าอะไรพี่น้องยังสุกบ่หมดเนาะโดย
ไปนั่งตั้งอยู่ที่ซอยนี้
ตอนนี้ก็แดดแดดเนาะพี่น้องสะดวงก็หากันมาฮอดเนาะ ตอนนี้ก็
เฮาคือกันเถอะเนี่ย
เวลาแปดโมงเนาะ แปดโมงเช้าเนาะ
ขอ
หากันมาแต่ตลาดเนาะมากินนี่แวะตลาดซื้อกาแฟนมมาให้น้องละตีให้ปะนางกินเนาะ พากันเติมพลังก่อนลงให้หน้าชวนว่าเนาะ
เบรกจะก่อน
โดยไปหับโซนนำกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยตอนนี้ก็น้องละตีป้านางก็ลงแล้วเนาะป้าแต่งเพิ่นก็ย่างย่างขึ้นไปเทิงแป๊บหนึ่งเนาะโดยสบายดีน้องละตี
สบายดี
โดยสบายดีป้านาง
เกี่ยวขาว
โอ้ยสบายดี
โดยหากะพากันลงเนาะน้องละตีก็กำลังตั้งกล้องอยู่เนาะโดย
เสริม
ระวังได้หลายหน่วยเด้อ
แมนได้หน่วยใหม่
แกบ่ย่านนั้น ย่านทานผู้ชมเพิ่นนั่นฮ้อนแล้วก็มุดลงน้ำ
ของข่อยมือน่ะก็ตกน้ำได้ใครแต่เห็นทันมือน่ะเนาะป้านาง
อันยังเกาะลื่นเลยเพิ่นอันยังเกาะ
ย่านทานผู้ชมเพิ่นฮ้อน
ถ่ายคลิปแน่นี่นี่ลำบากเนาะ
และพอตั้งไว้ไปนี่แล้วมือน่ะก็จวมลงเลย
บ๊อบอันนี้ละ
ทาน
ลีลา
<laughs>
ทานผู้ชมเพิ่นว่าฮ้อนหลายมาตากแดดมา
โดย
ยังไม่ทันเปิด
ทางนากามาเกี่ยวข่าวเลยเนาะ
โอ้ยเจ้าเขารับจ้างเลย
เจ้าของนาทางนา เกี่ยวข่าวหับจ้าง
โดยนะพี่น้องตอนนี้ก็
มือมือเท่าได้เกี่ยวข่าวทางนา
ตั้งกล้อง
ถามด้วยนะ
ไปเกี่ยวเข่าก่อน
ถามเบิ่งเด้อ
โดย มาเกี่ยวเข่าพี่น้องมันกันเนาะ
มือละแสนซาวบ่จักเนาะ
มานั่งเพิ่นไปเกี่ยว
สามให้สามให้สี่ให้แล้วแล้วไว้ดอกเนาะ
น้องสาวเพิ่นไปเบิ่งโทรศัพท์บ่
โดย น้องละตีกันนุ่งส่งงามงามมาเกี่ยวข่าวซอย
งามบ่ บ่ได้น้าจะแรกเขาบ่ได้หัวได้มาเกี่ยวข่าวเลย เอาลงมาเตาถ่าน
เพิ่นว่ายังมาซอยเนาะ
ป้านางก็ดึงมาเต็
ก็เลย
ก็เลยพากันมา
นางนางแบบทุก
ทวิตก็ว่าสิมาสามคนเนาะป้านางสะดวงแล้วก็ป้าแต่ง น้องละตีเพิ่นยังมานำก็เลยพากันมาเลยเนาะโดย
ป้านางก็เป็นแล้วป้านางก็ดึงมาแล้วแล้ว
ปะนางเราอันดึงเข้ามานะ
<laughs>
ก็เลยมาน้ำลาวซะ
ใจลายบ่ทิมป้าได้จังได
ใจได้ใจดำเนาะ เอาใหม่ได้วันนี้เกี่ยวใหม่เกี่ยวใหม่
เกี่ยวยาวๆเพิ่นว่าได้
ถ้าเกี่ยวสั่นเลยมันนั่น
เดี๋ยวยาวๆเขา
เอากายศอก
ไอ้ล่ามานั่นเลยมันมันตียากบ่
แม่มัน
มันสั่นแล้วมันรุดบ่ปะนาง
แม่น
มันสั่นแล้วมันรุดบ่เวลาเฮาตี
คือกันบ่งาม
บ่มันอันนั้นแม่มันเฮายามเฮาตีแล้วมันขาดยาก
พาดยากพาดยากไปได้มันสั่นโพด
มันสั่น
เฮาใส่ไม้มันยากบ่
แม่ ยามเฮาตีแล้วมันเห็ดปุกปุก
บ่มันบ่เป็นน้ำข้นมันเป็นน้ำขาวดอกตัวต่ำตัวสูง
มันบ่พอกันบ่
อ้าวกระตักสองเทือ
<laughs> ตัดสองเถื่อ
อืม
บัดนี้ก๊กหนึ่งมันผัดต่ำสูงเลยสับ
ว้าบ่ขาวนี่เกี่ยวกัน
แบบอ่านเคยผ่อนบ่สารวันตำเตี้ยตำเตี้ย
สารวันเตี่ยลงค่ะบ่
เออเตี้ยลง
น้องละตี้พ่อลงมึงรู้สารวันเตี่ยลง
ผ่อนบ่เป็น
ในเพลงนี่ล่ำ
เตี้ยลงก็เตี้ยลงเตี้ยลงเลย
มานั่งเฮ็ดเอง
ฮะ
บ่มีตู้มาเปิดเนาะ
ก็เตี้ยน้ำก้นเข่าเนาะ
บ่มีตู้มาเปิดให้ปะนางพัง
ตู้บ่มี อ้าว หมัดบ่นี่
บ่
ไม่ทำหมัดเลย
มัดก็ได้
เออมันก็ได้ล่ะ
อืม
แล้วก็ยังสิฮุกคือเก่า
โตเห็ดบ่เป็น นี่ป้าเห็ดโยโย่เอา
มื้ออื่นมาก็ตกน้ำมืดปะนางเอ้ย
บ่เสือสิมือ
เชื่อแม่นบ่
ที่มือเพิ่นดีหั่น
เออ
เชื่อได้แม่นบ่
นะ บ่ตกเพิ่นว่า
แม่น
<laughs> มีอยู่
คอยไปคอยมาเด้อยันหอยยันหอยสลีบาดตีน
อยู่เทิงผู้ห้อยหลายเห็นไหม
มันเอาเอื้อมาเกี่ยวกับบักหลายๆนึงได้ เอาเกี่ยวเอื้ออยู่ซะละบาดนี้
เอาเมื่อ เมื่อเมื่อยังวะไปอบกินแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
บัดเฮานอนละตี
แม่น
บัดเฮาขึ้นฮอดหาสวรรค์
ไปรอไปหาเลาะเก็บเอาเมื่ออันนะกินเหือน
ตำมะฮุงเพชรๆน่ะ
แต่มาหุงแล้วก็อันนะห้อย เข่าก็ตัวต่ำตัวสูงเนาะ
อ้าวเตี้ยสารวันเนาะ
ตัวนี้อันจะงามอยู่หรอ ตัวกัน ขาวขาวเนาะ เออบอกนั่นตรงไหน
อันนี้ละเขามันสามสามลายรุ่น สามเถื่อสามสามเถื่อสาม สาบบ่แม่นสาบหือสาบ เอ้าเขาสามไหม ว่าว่าผิดอีก
เจ้าเลยเฮาเอิ้นสา เกี่ยวต่ำๆวะ
เออมันก็ไปตามมันนั่น
แล้วเบิ่งหอยเกี่ยวมันก็ต่ำโพดพี่เนาะ
เดี๋ยวให้หอย
เก็บเอาแม่ยังพี่ก็ได้
หอยว่าไง ใส่กระตาไว้นี่
อ้อหอยนะพี่น้อง หอยยังกบปลาแน่นี่
หอยสลี่
หอยสลี่พี่น้องหน่วยใหญ่ๆ
สลี่บ่เฮาเอิ้นหอยเซอรี่
หอยซาลี่
หอยสลี่อะไร เอ้ยไปถึงรับของหนักเลยสลี่
หึ
ใส่ของหนัก
เขาใช้กล้องหนา กล้องล้างมันเห็นตัวเอง
ของเรา <laughs> ก็ให้มันเห็นแหละ
ได้แล้ว
นี่ซองยอดนี่ยาวโพด อย่ามานบุเป็นหยัง ปะนางหมักใหญ่ๆยาวๆ เข่าดอก บ่แม่นอันอื่น
น่ะ
เมื่อคืนนี่ป้าตีจังหวัดเด็ก
เป็นไรไหนบ่
เมื่อยปวดเบิดแขน
ต้องเอายาวตามใจชอบเลย
อืม ก็ตำลงตำขึ้นตำลงในเด้อเกี่ยว ตัดพุดแบบเดียวบ่ได้
ตัวยาวกับยาวแถยาวหว่าเนาะ
อืม จำพลังกับคนลาวเนาะ เกินไป
แล้วบอกมือนี้บ่แล้วคือเก้าเฮาเบิ่ง
เฮ้ยคือสิไปแล้วแล้วก็เงียบเติบแล้ว
บ่แล้ว
หน้าลายเนาะพี่น้องนั่นแล้ว
มือได้กับบ่แล้วจักเทือ
มันสิแล้วได้ได้เกี่ยว
หน้าลายแล้วพากันเฮ็ดลิ้น
เกี่ยวคือหอยไต่เนาะ
เกี่ยวกูหายใจ
เกี่ยวไปน้ำลิ้นไปน้ำบ่
เกี่ยว เกี่ยวขาวซ่าบ่
ตากับแม่ลิ้นไปน้ำกับแม่น
ป่วยกันเมียนเนาะมันจังบ่นั่น มันแห้งไวบ่
มาตกน้ำจี เมื่อกี้นี่คอยอยู่กลางมันนี่คอยอยู่ขอบเนี่ย
ให้บอกให้ดู
แต่เขาก็เกี่ยวข่าวแบบใด
โดดคือกบนี่เนาะ
เอามันมันมันบ่เห็นเฮาเลยทางนั้นเขาก็ยับมามันเห็นเฮา
กี้นี่สะดวกอยู่กลางมันนี่อยู่ขอบ
จะพอ นั่นแหละเกี่ยวซ่าหาหาผู้ไว้ตัวน่ะ
อืมแล้วเกี่ยว
อืม
เป็นยังดอกกันเนาะพี่น้อง
เอี่ยวนะคะปะนาง ไหน ย่างเขาก็มีเนาะ
นี่สิบอก
นี่นะยัน
ไป
ถ้าเวลาเขาถังถังสุดท้ายนะ
มันคือเจ็บบ่เห็น
เต้นี่
เห็นก็อย่า
อืม
ทำนี่เลยเนาะ
นี่
เดี๋ยวที่ปูผัว
ยามันเนี่ย ขาวมันก็ร้อน
ให้ป้านางไปเริ่มใหม่ไปเริ่มมาแต่ทางหน้าใหม่ป้านาง
แน่เห็นไหม
เริ่มว่า
สนนะป้าย่างสนนะ
อ่าผลสุดท้ายไล่ป้านี้เขาไปแล้ว
จะเบิ่งอนางเห็ดนี่อนาง
ป้าเป็นเห็ดข้าวปู
ตักสองเถื่อไปรู้
จะก็จับมากะนะมือ
เดี๋ยวจึงมาเอาทางนี้ก็ได้เอาทางนี้ก่อน
เป็นยังวัดกันแบบสามสาไหม
สาม
สามซ่า
เออ
ตัวสั่นตัวต่ำตัวสูงเนาะอันนี้
แมนเอาตัวต่ำก่อนแล้วก็ขึ้นมาตัวสูงสิ
เห็น เพราะมันสั้นลงนี่เขาต้องเอาลง
ไม่ได้บอกให้มาแซมหลายเถื่อ
จักจังวะ ข่อยก็บ่ได้มาแซมน้ำนะคือว่า
มีแต่ปะนะ
มาปะนางวะ
มีแต่ปะนางกับปะแตน
นี่แต่ปะนางนะมาแซมนี่นะ
เอาเข่ามันตายเนาะก็มาแซมจ้ะ
บ่เป็นหยังดอกห้ามบ่ได้ตีปะนางผู้
อืม
ทำสูงกะยามัน
เออ
มันขึ้นแล้วก็เมื่อเนี่ยมั้ย
ทำมาเฮากับเมื่อ ทำมาเฮ็ดเวียกซอย
แม่นอยู่ ว่าคิดเถื่อกระถือเนาะ
นั่นละตี
แง่เยอะ
บ่เป็นหยังดอก มาเกี่ยวซอยซื่อๆห้ามบ่ได้ตี
โอ้ ล่างเมืองแล้วมาทีเมื่อปะเมื่อน่ะก็คุ้มหมาหมู่บ้านก็ ห้ามผ่านด่านว่ะ
ห้ามผ่านได้
ผ่านมาได้
แมน
เพราะว่าคนนั้น ผู้ข่าวไว้กลางทางบ่ข้ามบ่ได้บ่
เออข้ามมาได้ห้ามผ่านด่านเลย
เออ
เอาไป
ปาเต้ก็ไม่ได้ผ่านบ่
บ่ได้ผ่านต้องตีซะก่อนจึงมือ
บ่ได้ผ่านเลยต้องได้หยุดก่อน
เจ็ดบาท
อืม
เขาอัดทางไว้เลยได้ละตีเอ้ย
จนนั้น เอาข่าวเนี่ยก็ตกครึ่งทางเลยฮะอืมไปทางใดก็บ่ได้
คะแนนเห็ดบ่เห็ดไปสั่นกะ ลูกหลานก็บ่ซอยเนาะ
ฉลาดมากเลยความคิดเธอ
ฮะ
ฉลาดมากว่ะ
เออเห็ดมาสั่นละ
เห็นแล้วครับ
ถ้ามันแน่ๆบัดนี้บัดมือนะ ถ้ามานะมันกานะเข่าได้มันแห้งแล้วมันหด
เออมันเหี่ยวแล้วมันก็หลวม
เกี่ยวเขาบรรยากาศวันนี้แบบอันนั้นหน่อยนึง ยังนะ บด บดแบบว่าว่าพิษว่าถือนะครับกับ
หือ
ผมไม่ได้ เบิ่งเนี่ยปะนางเอาเบิ่งเนี่ยไอ้ปะนางเนาะ
จะว่าผิดคนแล้ว
ตามไปดู
ลงไปลงไปอย่าอู้งาน อู้งานตลอดนะตัดเงินนะ
ตัดรถ
เหรอ
เขามีเงินอยู่
ตัดเงินมาแต่งนะ
ก็แต่งข้างนั้น
เบิ่งแน่หมูหอดกลางแล้วเพิ่นนะยังอยู่ขั้นอยู่
ตั้งไว้ด้วย เขาฟังเห็นในนี่บ่เหี่ยวหรอกอันหัวใจ
มาลองกูนี่ก็ได้
<laughs> หา
แต่ทงกูนี่
หาสิบล้านประหารใจเอาไหมพี่ฝากนะเอ้ยพี่
มักอยู่ดอกเงิน
จกออกมาสองทงเลย
เรื่องเงินประเต็งมัก
นี่อยู่นี่
เหลือจากพัน
มีจะพันวะบ่หันซื้อน้ำ
มันเสียไปทำพี่ชอบได้นับดีๆได้
สามสิบสามสิบสี่สามสิบห้าไอ้ดอก
สามสิบห้าล้าน
สามสิบห้าล้านกีบ
<laughs>
คนไปได้ยังน้อยมาทั้งพี่ได้หลายล้านแล้ว
ฝากไว้เนาะ
แพงไอ้ดวงไอ้ดวง
หลายล้านแต่ว่า ว่าแต่ที่เพื่อนใช่ไหม เสียงมันต่างๆเลยไหมแม่
เอ้า
แต่ไม่คนหมดบักไม่ใช่
คือว่ามีเงินอีกทางกลางถุง
ฮะ ฮะ
เงินเอื้อยนี่แหละ
เห็นปะ
นี่มาไหวตอนใด ไหวแต่โดนแล้วก็ลืม
ไม่สักผ้ากันจนว่านั่น
เก่าโดดน้ำน้องนะ
แช่แช่
ลง
แช่ไว้ลายมือจนว่าเงินตายสี
เอาใหม่อันยังเกาะเลยว่าไม่ไม่กันสั่นมันทีว่าสีดำๆนะได้น้องมาตั้งในน้ำจ้ะ
เท่าไหร่
ไม่ไม่กันสั่นนะไม่ตั้งกล้องสื่อดวงได้เนาะ
เท่าไหร่วะ ตัวดำๆใหญ่ๆตัวแบบของ
บริใหญ่บันไดนะธรรมดาอย่างเงี้ย
เออแบบของเขาในทุ่งอะไร
อืม
ได้
เขาว่าที่ไปซื้อแต่เก่าซื้อมาแล้วก็ให้เลยผัดบริใส่ครับ
เพื่อนเอื้อยนี่เด้อใครก็อยากได้เพื่อนเอื้อย
อืม หยิบบันไดเงินก้อนหนาขนาด
เสียโทรศัพท์มาไล่สดก็บ่ได้ไล่
ผักอยู่บ้านเฮามันแพง
ตลาดใหญ่นะแสนแสนสิบได้
สด
เห็นบ่ ตัวยาวได้
บริยาวนะพอดีเดี๋ยวว่าเขานั่งนี่ก็พอดีหน่อย ไปได้ยาวกะปั๊บมันขึ้นได้
อืมได้อยู่
อันนี้นะมันลงน้ำบ่ได้ พี่กับเบ็ดเบิดไว้ไว้
มะขามกกนี่ก็บ่มีเนาะ
ยาวอันโทรศัพท์ปะนางมาไล่โซดเจอบ่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ปะนางก็ใส่
ไม่ช้าเลยแม่ว่าปะนาง
นี่
ได้ทางผีไปยังบักลาย
ป้าบ่ได้สากแต่วัน
ไปเอาเบิด
คุณลาวเกี่ยวได้เลยให้ไว้อลีคุณเฮายังบ่ฮ้อนให้อยู่
สักคนเป็นมาเกี่ยว
เฮาก็ให้เฮาติค่ะ
อ้าวเงินจ้างกับคนบ่ได้จ้างเนาะมันก็ต่างกันแหละ
คนละคนวะ
เมาเมา
มาเอาเอาเอาข่าวทางนี้ก่อน ไปให้มันสองกันเนาะพี่น้อง ปะนางเพิ่นมากลับมาเอาทางนี้แล้ว
กลับแล้ว
มันจะเห็นอยู่บนอะไรปะ ปรับใหม่ก่อน
ชี้ทางให้แล้วพากันหมุนไปแล้วมัน
หมุนไปคือทางงูวะ
อืม ไปโลดคู่ก็อยู่หันละมันบ่ยืดหนี้เด้อ
ไปสุดคันบนเก่าหาแล้ว
เออสุดทันมันเก้า ปวดแขนสีขาวเมื่อคืน
ตีเป็นปีเลยเนาะ บริฟอนน้ำบ่
ละร้านเช้าถอยโตอันถอนโตเลยว่าสิมาเกี่ยวเขา
บอก
บ่ไหวปวดแขน
กินนี่คือเห็นอยู่ในหนีไปก่อนเมื่อ
นะ
ไป บ่ได้มา
เห็นมาบ่
อยู่เที่ยงอยู่เด้ เมื่อบ่
เมื่อไว
ลูกป้าแป้ง
มาแล้วปวดแผลสีขาว
มันนี้วันเสาร์บ่
ฮะ
มันนี้วันเสาร์บ่
แม่
จ้า
คือเห็นเฮามาเนี่ยเห็นแหล่หนังนะหันบ่เขาบ่ได้เปิดบ่เฮามาแปดโมงเนาะดวงเนาะ
เปิดใช้
เห็นหนังอยู่หมอนเวียเขาได้เขาบ่บ่ได้เปิดขึ้น
ใช้
แหล่ วันเสาร์ผักเรียก
มันยากเลยบ่ได้แนมเบิ่ง
เอาเนี่ยเบิ่งเพิ่นเห็นเพิ่นนั่งอยู่คนเดียวเลย
เขายังบ่ได้เปิดสิ
ว่าแปดแปดโมงยังบ่เปิดอยู่
ใช่มือเขาเปิดซ่าเนาะ
กูวงไปแต่เช้าโพด
ข่าวตามสูง
เลือกเอาอะไรปะนะ
มื้อนี้บ่ได้เห็นหอยจูบเลยมื้อนี้
บ่เห็นแล้วมันดี
หอยจูบก้นจูบหัว
ไอ้คนจะฟ้า
นั่นต่อยก้นจูบปากอีกแล้วมีอารมณ์นะเพิ่น
เพลงกันนะเนาะ
ก็คืออารมณ์ดีแท้มึง
เพื่อ เพื่อเพิ่นได้กินหอยได้ เพิ่นแกงหอยสุกเล็กได้มื้อเช้า
แม่นบ่
เขาจะเรียกว่าซอยต้นสิบบาท
หอย เอาคนกินมาลืมเผา
ปั๊บ
ทีเล็กอยู่เพื่อนเฮางามงามปะนะ
เอาของกินมาลืมเผา
อืม
นั่นนั่นก็มีบ่
มือรุ่นหันเอามาเดี๋ยวเด้อมาต้ม
ได้ได้กระตุกอยู่กับเป็น
นี่เฮาเฮาเก็บมาหอยเมื่อนำนี่
ใส่
อืม เอาหยัง
บ่ เห็นไผเอามา
เอาคนกินมาจะเสียลืมกล่องข่าวพี่น้องเอ้ย
นั่นนี่ก็จ้างเป็น
มากินอยู่พุ่นเหรอเนาะ
อยากเอ็นอยากกินข้าวอย่าให้เด้อละตี
โอ้บริ
โอ้ยกับเพนมพุละทงเลย
ป้า โทรศัพท์เฮานาทีคือไวใช่ปะ สามนาทีแล้วก็ ดูคิดอะไรแล้ว โอ้ยพี่น้องพี่น้องมันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวเป็นที่เก่า มาเกี่ยวมื้อนี้ก็มีน้ำที่เก่าเนาะ อ่าทั้งน้ำไปดวง
โอ้ยอัน ท้องน้ำคักๆเล่น
ปลาแต่ง โดย ทางนี้ก็ปลานางเนาะพี่น้องเป็นจังได้ป้าพาดเข่าเมื่อคืนนี้เมื่อยบ่
โอ้ปวดแขน
ปวดแขนเห็นบ่ ตอนเช้าอะไรมาเกี่ยวข้าวอีกเนาะ
โอ้ยปวดยังปะนั่งไม่ได้พลาดคืนนี่มีแต่ป้าแตง
เดี๋ยวเราพี่ขอจบคลิปไปตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวคือเก่าเด้อเนาะโดย
โอน แม่กระเต็กเนาะ
ป้านั่งนั่งคอยอยู่คืน
จากคลิปนี้นะพี่จะจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเด้อค่ะคนคลิปของเราปีเป็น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  โดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี ว่าเขาตอกแน่
ยังหน่อย
ถ้าอะไรถ้าถ่ายรูปจะก่อนถ่ายรูปกับนางบัดนี้
เจ้านะก่อน
ถ่ายรูปก่อน นะนะแคปข่าวไหม เยอะเยอะจะหู
เขาเขาอยู่ดิ
นะนะนะ
เขา
ไม่เอาดีกว่า
บ่แม่นง่ายเลยเขาเด้
ไม่ได้เขาจับบ่ได้เห็นไหม
นี่เห็นแดดแดดแท้
เป็นยังไง เป็นเลย จะเป็นคนยืมมือใส่มาใส่ใส่ ใส่ มีพูดหนึ่ง
พี่น้องพี่น้องจักพากันเฮ็ดหยังเกี่ยวข้าวแล้วก็พากันถ่ายรูปเนาะบัดนี้
โอ้
ม่วนเพิ่นแล้วน่ะ
มันอยากจะถ่ายรูปกับเจ้านะ
<laughs> อยากถ่ายรูปก็ค่อย
ไป
เออขอเลยแอปบ่เป็นซะด้วย
มา
งาม
ปะนางก็ฮอดห่มเลยเนาะบัดนี้ทั้งหลังนี่ป้าละบ่ทั้งหลังนี่ปะนางเอ้ย
ไปแล้ว
ปักปัวมาเลยบ่ปักปัวมาเลยเอื่อยบ่
กระเป๋าแบบใหญ่เนอะมาเกี่ยวข่าวกัน
กระเป๋ามาเกี่ยวข่าวว่าแม่นคนบ่
แม่
<laughs>
ห่อนค่ะ
แม่ประแต่งประตำหลังหมูบาทนี่นั่นแหละอู่งานเขาบ่ท้า
เกี่ยวเขาเลย
โดยเนาะ ทางเทิงผูกะสิแล้วหมดเลยเนาะยังเหลืออีกสี่ห้าไห้ก็แล้วเลยเนาะ แถวนี้เพิ่นก็แล้วหมดเลยเนาะทุกคน แถวไหนยังอยู่เนาะเพิ่นยังบ่ได้เกี่ยวแถวนะ ให้นี่กับเพิ่นฮักกะกู้แล้ววางมือซื่นนี่เนาะโดย เกี่ยวเมื่อแล้วเพิ่นก็สิเอางัวเอาควายลงมาผูกไว้อยู่กลางไหนาเนาะโดย
ไหลไหลเข้าไปหรือเข้าไปเพื่อน
ไปไส
เขาโหม
เขาห่ม อ่า โดยจากคลิปนี้สะดวงก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดย ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุขูสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาสะดวงนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวงขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีน้องลาตี้
สบายดี
โดยสบายดีปะนาง โดย ทางนักเกี่ยวเขา สิแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นจ้างเอาเนาะวันละแสนซาวเนาะ
อันนี้แห้งวันแทน
โดย ทางเฮากะบริจ้างเนาะ ต่างคนต่างซอยกันเนาะทางเฮากะ เพื่อให้มันแล้วไวเนาะแล้วเกี่ยวข้าวแล้วกะสิพากันเข้าป่าตัดพื้นคือเก้าเนาะพี่น้องโดย